เอาแล้วครับ Coral Island วันที่ 23 ก็มาถึงกันแล้ว พรุ่งนี้ก็เช่นเคย อากาศแจ่มใสอีกแล้ว เริ่มต้นวันด้วยการ รดน้ำต้นไม้สักหน่อยก่อน ไปรถ มันใหม่อันหนึ่งไหม โตแล้วเนี่ยโตแล้วด้วยโอเค เราเอาเกี่ยวไปอยู่ก็ได้ปะ เก็บมือก็ได้ ครบที่โอเค ผลิตน้ำผึ้ง เอ้ยเวลอัพเนี่ยลืมอีก โอกาสได้ double 10% ได้ดาว เอาวิ่งไม่ต้องได้ดาวเพิ่ม ไปได้ปะ ไง ได้3 อันเหรอ รอปะ อ๋อโอเค แมลงเข้าบ้าน การกินของเรา ได้ไม่รกช่องด้วย โคตรแปลกเลยเอาแมลงใส่ตู้เย็นเนี่ยอะไรครับเนี่ย วันนี้เราต้องเก็บมือเหมือนกัน มีเคียวแล้ว โอเคอันนี้ครบสาย หาไม้ทำ เครื่องเผาถ่านกัน นี่เราก็หลอมแร่ไม่ได้สักที เวลาเคลียร์พื้นที่ พอยังลิน ไม่พอแล้ว เครื่องนึง เอามาตั้งไว้ ค่อยไปจัดสรรมุมแล้วกัน วางไว้กัน เปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้เป็นถ่านเปลี่ยนตะแคบเป็นแก้ว แล้วก็เปลี่ยนหินเป็นแก้วได้ด้วยโอเค จะมีประโยชน์แล้วเปลี่ยนหินได้เงี้ย ทำถ่านกัน ไม่มีปรมาจารย์นั้นออกมาด้วย ปรมาจารย์เจียวดันนักผจญภัยงั้นเหรอ หนึ่งในพวกเราเหรอ อ่านจำผมไม่ได้เหรออนุมัติเองแท้ เปิด9 โมง ปึ๊บ ปุ๊บ มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ตะขาบด้วยจะโดเนทได้ปะเนี่ย ไม่เลยอุ้ย offer ได้ด้วย ตะขาบ ของใหม่ จับไม่ได้ มี เพราะฉันดีใจที่ไม้ผิดใกล้จบแล้ว หมายความว่า summer อยู่ใกล้ๆนี่เอง ฉันชอบ summer ได้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใช่ไหม ใน quest ใหม่มา ปฏิทินแป๊บ นี่ไม่มีวันที่25วันเกิดเมซี่ quest ก็เนี่ย แบบนี้ครับจะเป็นอีกแล้วเนี่ย quest potato เนี่ย ซึ่ง quest ปกติมันจะให้เวลา5วันเพื่อเอาซื้อมาปลูกแต่ถ้ามีอยู่แล้วเราก็ กลับบ้านไปส่งได้เลย ก็มาคุยกับเอวาก่อน ขนมปังอบใหม่สดทุกวัน นายไม่ต้องกังวลนะฉันทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อะไรใช้วันน้อยๆอีก มีเวลาแล้ว ป๊อปปี้ใช้7วันแต่ตอนนี้ไม่ถึงละ นี่วันที่เท่าไหร่ละ23ต้องไม่เกิน5วันหาอะไรปลูกเล่น ต้อง ก็ใช้5วัน 3 24 25 6 7 8 5วันเอาพอดีแล้วกัน วัน8ช่อง ขายเลยแล้วกันเอาตังค์สด40 40เก็บไว้ออกมา คุณป้าขายอะไรพิเศษไหมวันนี้ โหน้ำผึ้งอย่างแพง ซื้อก็ไม่ซื้อ แพง ร้านเครื่องครัวของเรา ยังไงร้านเครื่องครัว มีของเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ดูดิ โอ้โหอันอื่น1,000 กว่าแต่อันนี้2,500เลยเหรอ อันนี้ไว้ย่างแมลง 1,500 1,500 ลองยิ้มไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ กินอมยิ้มไปก่อน นี่อยู่บ้านไหม ข้างนอกพอดี ฉันคิดถึงใบไม้ผลิ มันไม่ค่อยชอบหน้าร้อนเลยอะ สายติดบ้านสายติดบ้านไม่ค่อยชอบหน้าร้อนที่ต้องออกไปข้างนอกบ้าน ตักได้แค่ จิ้งหรีดเองอะ แรงวะ แรง อาบ นี่แหละ มาตะขาบส่งให้จิม จิมก็คือ นี่โอเค โปเตโต้ให้จิมหนึ่งอัน โต้ให้จิมหนึ่งอัน แรกอะ โต้หนึ่งอัน อันเดียวดิเฮ้ย เสียบ เข้ามาโรย ปลูกเพิ่มรดน้ำแล้ว15นี่ขาย ตัวละใช่ไหม ตัวละ น่ากิน ขาย ปลาโดเนทแล้วปะ ขาย จิมยังอยู่ตรงนี้ไหมครับจิมโอ้ผีเสื้อตัวนี้ด้วยไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น ตัวใหม่ใช่ปะเนี่ย ใหม่จริงปะเนี่ย ไม่ใหม่ซะหน่อย นี่อีกแล้ว ไม่ทัน ฉันคิดว่าฉันจะรับเลี้ยงแมว ไม่ก็หมาสักวันหนึ่งนะ จิมยังอยู่ จิมครับเบอร์โต้มาส่ง เบอร์โต้ โอ้ขอบใจ มาเลยได้รางวัลอย่างรวดเร็ว10ยังนะ เปิดหนึ่งกล่อง ของใหม่วะเนี่ย โดเนทได้โอเคของใหม่ ไปแต่งสวนแล้วก็ไป เตรียมพื้นที่ไว้หน้าร้อนค่อยจัดสวยๆขึ้นมา ไปขุดชั้น50 15ก่อนได้ละ ขุดแร่ก่อน เดี๋ยว pickaxe ก็จะไม่อยู่ ก็ต้องเอาไปอัปเกรด เอาวันนี้ขอเยอะๆหน่อย45ต้องมีดิเฮ้ย กินไว้ปะเนี่ย ฟังเหรอ What? เฮ้ยได้ถ่านก็ยังดี55 2 3 1 2 พอนอนดึกเหรอเมื่อวาน 5มีอาวุธใหม่ที่ตีไวกว่านี้ไหมเนี่ย นี่สายแรกสายแรก โอ้ เอ๊ นี่ชั้นนี้มี 1เอ๊ครบ55ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดต่อ โอ้4ก้อน แจ่ม ใช้ระเบิดเล็ก เปลืองถ่านเนี่ยระเบิด ถ่านเราขาดแคลนอยู่ โอเคครบ5 5 silver อยู่ ข้างบนนู่น1 2 1 2โอเคเสร็จแล้วก็ไปชั้น20ขุดต่อ มา ของใหม่เริ่มจากตรงนี้ ของ ขุดพลาดอีกนะ เรื่องอย่างเงี้ย เรื่องมันตีก่อน ดูว่าอยู่ด้านซ้าย1 2 3เฮ้ยหัวขโมยเหรอ อะไรเนี่ย วัดมีท่าระเบิดด้วย โอ้ไม่ ได้กระดูกนะ โอ้เจอรูพอดีลง silver 2ก้อน ลงล่าง1 2 3ร้อยไปดิ ใน silver ไหมซึ่งวะ โดนอีกแล้ว เรียกใน ไปได้ด้วย เสร็จแล้วก็ลง พลาดอีก นี่มึงไม่นิ่งเลย ขึ้นอีกแล้ว โดน จับผิวจับผิว เปิดตัวอยู่ดิ ทางลง24แล้ว24แล้ว โอเค คนมีแร่ฟ้า กิน สองไม้เลยไม้เดียวเลยพอ ซึ่ง หลบดิหลบ1 2 3แร่ฟ้าอย่างนี้แล้ว มีไดมอนด์ของแพงปะเนี่ย เจอแล้ว25 พอยต์ ในชั้นนี้มีแร่ ยังไม่มีตัวนี้อีกแล้วตัวใหม่ตัวใหม่ ตัวใหม่ละ ตัวนี้ก็ได้เข็มมาเนี่ย สายแรกไหม มีนะ โอเคเราขึ้นไปจัด ต่อให้30เลยดีกว่าไหมเนี่ย คุยกับ นี่คุยกับสาวหมดแล้วด้วย ไม่ดิ เป็นต้ม ให้หมด ปึ๊บ ของมอนอยู่ไหนวะ มอน แค่ใหม่โดเนทได้3อย่าง โดเนทได้ โดเนทได้อีก โอเคเดี๋ยวตกปลาริมทะเลแล้วกัน ไหนมาดูซิ โอ้ ดีโอมาเล่นดนตรีตรงนี้ คุยกับตัวเองแล้วลุง ไหนวะที่จดหมาย อาคาร อ๋อนี่เคบินในนั้น After Sundown หลังพระอาทิตย์ตก นี่ไม่ตกอ่ะ ผิดอ่ะ ก็ผิดอ่ะ การพฤหัสศุกร์ ไลท์เฮาส์หรือข้างในวะ ห้องวัตลุไม่ให้เข้า นี่ ต้องมืดกว่านี้อ่ะ3 ทุ่ม ถูกที่ไหมเนี่ย lighthouse มีที่อื่นอีกปะ The Lighthouse เลเล เลเลเหรอ เลเลคือใครครับ รู้จักเลยเลเล ตายเขาแป๊บนึงก่อน ไปครับ เป็ดมันกากไปเหรอ ในเหมืองก็ขยะข้างนอกก็ขยะ เอออันนี้ดีแล้วดีแล้ว นี่ก่อน ขึ้นมา ต่อแล้วต่อแล้ว อ่ะ ตามไปแล้วใจเย็นใจเย็น เออ แอคคาเรล เหลือเวลาอยู่ ลุงตกตรงนี้เหรอ ปลาดีป่ะลุง บอกให้ดู โอเซียนให้ดู บอกโชว์เซียนปุ๊บมาเลย ขยะ ไปปิว มาแอคคาเรลอีกแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วปะ ตัวเนี่ยเดี๋ยวทองแดง ทุ่มหนึ่ง What อะไรครับเนี่ย มันจดหมายลูกโซ่ปะเนี่ยเรา โดนหลอกแล้ว โอ้อยากฟังเพลงใหม่ฉันไหมฉันเขียนขึ้นเมื่อวานแต่งเมื่อวาน นี้เป็นอย่างนี้โอเคไม่เห็นเปลือกหอย มีดอกไม้ตรงนู้นมีหนอนตรงนี้ ให้ดูอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยยังแจ่ม แต่เดินตามทัน ติด คุยเรื่องทฤษฎีต่างๆตอนสมัยมหาลัยพอหมดฤดูแล้วอะไรไม่ค่อยได้ตกปลาเลย แต่ไม่น่าใกล้หมดแล้วพอดี ไปดิ้นดิ้นอย่างดิ้นอย่างดุ เอ้า ออส ได้ดึงสักแอะ บ้านก็ได้ บ้านไปตัดไม้ ผมปลูกอันใหม่ไปแล้ว ทีเลย 1 2 3 6 ที ต้นหนึ่ง ไอ้ต้นเดียว50 stamina ลองอันนี้ ทำติดเลยอันนี้ donate ให้หมด donate ปลาใหม่ ต้อย เพชรชมพู แอร์คอร์ส แอร์เบอร์ริว แอร์มอน 76 บานาน่าอันนี้ อ๋อต้องลด4ช่องฮะของ โอเค ที่จริงให้เวลานะครับตัว เยอะเยอะ เยอะ โอ้ยแล้ว ไปครับนี่ย้อยแล้ว นี่สอง ตัวเราไม่ไหนระหว่างตัว ตัวอยู่นี่ ไปไหนเก็บอะไรมาครับ เฮ้ยตรงนี้ออก ช่องนู้นโอเค โอเคอันนี้ ไม่ช่องนี้ อ๋อเขาลองกันเหรอ เขาเล่นติดนะเกมอะไรรู้ โอ้ เที่ยงคืนแล้ว ยิ้ม โอ้ขึ้นนอนดึกแล้ว ครับฝันดีครับกู๊ดไนท์โอยาซึมิ จ้าเน นี้ได้เท่าไหร่ โอ้ farming เวล4 ผลรายการตัวนี้มาแล้ว สุกิหัวใจขึ้น ใต้นี้เพิ่ม